บริษัท Triple Two จำกัด ร่วมกับ โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ Smooth E PTT B5 Plus เมืองไทยประกันภัย แบรนด์ซุปไก่สกัด โฟโมสแคลซิเม็กซ์ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ประเทศไทยของเราก็นะอากาศเริ่มดีแล้วฝนตกน้อยลง
อากาศเย็นกิ๊ก
อะไร
เฮ้ย
ตกใจหมดเลย
เมื่อเช้า
ทำไม
ทำกับข้าวอ่ะแล้วมีดบาดมือ
แล้วข้ามีดบาดมือ
แล้วเลือดออกอย่างนี้เลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
สงสัยจะโลหิตจางกิ๊ก
เลือดชมพูเหรอ เฮ้ย จริงเหรอวะ
สงสัยเป็นโลหิตจางอ่ะ
ไม่แน่นะไม่แน่นะ
เฮ้ยไปหาหมอได้ป่ะ
ดี
จะได้ถามกันเลยเรื่องโลหิตจางนี่เป็นยังไง
คุยคุณหมอเลยดีกว่าครับเรื่องของโลหิตจางใช่ไหม
ใช่
นี่นะมันตรงทำไมมันจางมันจะดูสังเกตยังไงอะไรยังไง
จางเป็นสีชมพูเนี่ยเฮ้ยไปถามเลยดีกว่า
ไป
เนี่ยมันเป็นสีชมพูเลยนะ
แปลก
เอาละครับท่านผู้ชม รายการตะลุยโรงหมอวันนี้ จะพาท่านผู้ชมมาคุยกับคุณหมอถึงเรื่องโรคโลหิตจางกันนะครับ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้น ไปฟังจากคุณหมอพร้อมๆกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณหมอครับสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับเชิญครับ
นายแพทย์หฤทธิ์สุวรรณรัศมีผู้เชี่ยวชาญโรคเลือด
คุณหมออธิบายเรื่องของเลือดแล้วก็ภาวะโลหิตจางให้ผมฟังสักนิดหนึ่งได้ไหมครับว่าจริงๆแล้วมันคืออะไร
คือเริ่มต้นก็ต้องอย่างนี้ก่อนนะครับต้อง <coughs> เข้าใจเรื่องว่าไขกระดูกเนี่ยจะถูกอาจจะสร้างเม็ดเลือดแดงนะครับและเม็ดเลือดแดงก็จะออกมาสู่ เส้นเลือดระบบไหลเวียนของเลือดนะครับแล้วก็ มีอายุอยู่ได้ประมาณ120 วันนะครับหรือประมาณ3 เดือนนะครับมันก็ทำหน้าที่แล้วก็ circulate วนไปรอบๆในร่างกายเมื่อมันหมดอายุแล้วนะครับมันก็ถูกจับกินโดยม้ามนะครับ เลือดคนเราเนี่ยมันมีส่วนประกอบอยู่2ส่วนนะครับส่วนที่เป็นของเหลวคือน้ำเหลืองนะครับกับส่วนที่เป็น เม็ดเลือดนะครับอันนี้เป็นส่วนที่เป็นเซลล์เม็ดเลือดแดงของเราซึ่งเป็นส่วนทำให้มีสีแดงนะครับเซลล์เม็ดเลือดแดงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโปรตีนนะครับให้ว่าเป็นฮีโมโกลบินซึ่งโปรตีนตัวนี้เนี่ยก็จะมีธาตุเหล็กมาเป็นส่วนประกอบนะครับหน้าที่ของมันก็คือว่า ธาตุเหล็กเนี่ยจะจับกับออกซิเจนนะครับแล้วก็ลำเลียงออกซิเจนไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆไปก็ไปถึงอวัยวะต่างๆก็ จ่ายออกซิเจน
เปลี่ยนไป
ครับไปเลี้ยงเซลล์ต่างๆใช่ครับแล้วก็เก็บคาร์บอนไดออกไซด์กลับเข้ามาแล้วก็ไปฟอกที่ปอดนะครับ คราวนี้เนี่ยที่เรียกว่า โลหิตจางเนี่ยคือความเข้มข้นของเลือดนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับไอ้ส่วนที่เป็นน้ำเหลืองนะครับถ้าปริมาณส่วนที่เป็นตัวเลือดสีแดงๆเนี่ยนะครับที่เป็นเซลล์เนี่ยมันน้อยลงนะครับก็เรียกว่าโลหิตจางครับก็ทำให้ การขนส่งออกซิเจนไปตามเซลล์ต่างๆเนี่ยทำได้น้อยลงครับ ครับ
ก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะครับว่าเลือดของคนเรานั้น จริงๆแล้วประกอบด้วยน้ำเลือดและเม็ดเลือดแดงครับ โดยเม็ดเลือดแดงจะถูกสร้างมาจากไขกระดูก แล้วทำหน้าที่ขนออกซิเจนไปเลี้ยงตามส่วนต่างๆของร่างกาย พอครบ 120 วันก็จะหมดอายุและถูกม้ามทำลายไป แต่ในคนที่เป็นโรคโลหิตจางนั้น เม็ดเลือดแดงจะมีปริมาณน้อยกว่าปกติ จึงทำให้การขนออกซิเจนไปเลี้ยงตามเซลล์ต่างๆของร่างกายทำได้ไม่ดีนั่นเองครับ
ไอ้ทีนี้ภาวะโลหิตจางมันเกิดจากสาเหตุอะไรฮะไอ้นี่มันไม่ผลิตหรือไงฮะหรือว่าหรือไอ้ม้ามเก่งไปทำลายแหลกเลย
ครับ แบ่ง ง่ายๆ ก็แบ่งง่ายๆเป็น3อย่างนะครับ
ครับ
อันแรกเลยคือโรงงานเลยคือตัวไขกระดูกเองนะครับถ้ามันสร้างได้ไม่พอมันก็คือน้อยใช่ไหมฮะ
อ๋อ
อืมครับ
สาเหตุอะไรบ้างที่ทำให้ โรงงานสร้างได้น้อยนะฮะอย่างเช่น
ครับ
ที่พบบ่อยๆเลยคือการขาดธาตุเหล็กนะครับเพราะอย่างที่บอกว่าธาตุเหล็กเนี่ยมันเป็นตัวสำคัญในการที่จะส่วนประกอบของเม็ดเลือดนะครับ
ธาตุเหล็ก ครับ
ของฮีโมโกลบินเนี่ยนะครับถ้าเกิดเราขาดธาตุเหล็กคือไม่ว่าจะเป็นการรับประทานน้อยนะครับหรือเราสูญเสียธาตุเหล็กไปทำให้ธาตุเหล็กที่เอามาใช้สร้างเลือดเนี่ยน้อยนะครับอันนี้ก็ทำให้ไขกระดูกมันสร้างเลือดได้น้อยลงนะครับต่อไปสาเหตุต่อไปครับนอกเหนือจากการขาดธาตุเหล็กแล้วนะครับก็อาจจะเป็นอย่างเช่นเป็นโรคของไขกระดูกเอง
ครับ อ๋อ ครับ อ๋อโรคไขกระดูก
นะครับไขกระดูกทำงานไม่ดีไขกระดูกอ่อนแรงนะครับไขกระดูกผิดปกติพวกนี้มันก็สร้างเม็ดเลือดได้น้อยนะครับ
ครับ
กรรมพันธุ์ไหมหมออย่างนี้ไอ้พวกคนที่ไขกระดูกอ่อนแรง
กรรมพันธุ์มีบางส่วน
อ๋อเหรอครับ
นะครับมีบางส่วนซึ่งเป็นโรคกรรมพันธุ์ซึ่งทำให้ไขกระดูกอ่อนแรงมีเหมือนกันแต่ว่าส่วนใหญ่ๆเลยเนี่ยจะเป็นจากสิ่งภายนอกเข้ามาทำให้
เราก็ทำมัน
ไขกระดูก อย่างเช่นติดเชื้อไวรัสหรืออะไรพวกนี้หลายๆอย่างนะครับอาจจะทำให้กระดูกมันหยุดทำงาน
ครับ
เชื้อโรคเลยฮะมาจากเชื้อโรคอะฮะ
ได้ ครับอันนั้นเป็นได้เหมือนกันนะครับ
ครับ
อย่างที่ 3ก็อาจจะเป็นโรคเรื้อรังอื่นๆนะครับอย่างเช่นโรคติดเชื้อเรื้อรังนะครับเป็นกระดูกอักเสบซึ่งรักษายากนะมีการติดเชื้ออยู่เรื่อยๆเวลา
อ๋อ ครับ
อ๋อพวกโรคข้ออย่างนี้ป่ะฮะ
อย่างนั้นได้ครับอย่างเช่นเป็นโรคข้ออักเสบเรื้อรังเกาต์ใช่เลยครับ
โอ้ยเกา เฮ้ยเข้าข่ายจนได้
นะครับ โรคเกาต์โรค SLE อะไรพวกนี้นะครับคือ
ครับ SLE
ครับโรค SLE เป็นโรคที่มีการอักเสบของเนื้อเยื่อต่างๆของร่างกายนะครับซึ่งเป็นเรื้อรังไปได้เวลานานเมื่อไหร่ที่เกิดการอักเสบเกิดขึ้นเนี่ยนะครับไขกระดูกมันจะถูก กดให้ทำงานน้อยลงอันนี้เป็นอีกอย่างหนึ่งอย่างต่อไปนะครับก็อย่างเช่นเป็นโรคของต่อมไร้ท่อนะครับโรคไทรอยด์น้อยนะครับพวกนี้ก็มีส่วนเหมือนกันนะครับหรือว่าคนอายุมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ
อืม
ครับ
ฮะ
ขาดฮอร์โมนเพศชายพวกนี้ก็ทำให้การสร้างเม็ดเลือดแดงน้อยลงเหมือนกัน
อุ้ย ฮอร์โมนเพศชาย ก็คือแบบถ้าเป็นผู้ชายก็ขาดฮอร์โมนเพศชาย ถ้าเป็นผู้หญิงขาดฮอร์โมนเพศหญิงป่ะฮะคุณหมอฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นฮอร์โมนเพศชายที่มีผลต่อการสร้างเลือดมากกว่าฮอร์โมนเพศหญิงนะครับ
อ๋อ เอางี้ผู้หญิงไงคุณหมอ
ผู้หญิงเนี่ยนะครับถ้าเราไปดูความเข้มข้นของเลือดเขาเนี่ยนะครับเขาจะน้อยกว่าผู้ชายนิดหน่อย
ฮะ อืม
เหตุผลเพราะว่า
อ๋อ
ผู้ชายเรามีฮอร์โมนเพศชายเยอะกว่าซึ่งฮอร์โมนเพศชายตัวนี้เองเนี่ยมันกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดอยู่แล้ว
อ๋อเหรอฮะ
อ๋อเหรอฮะ
ก็ทำให้ค่าปกติของ เลือดความเข้มข้นของเลือดในเพศชายเนี่ยจะสูงกว่าผู้หญิงเล็กน้อย
อืม
นะครับอย่างเช่นผู้หญิงเราบอกว่าค่าปกติอยู่ที่12นะครับ
อ๋อ ครับ
ผู้ชายอาจจะบอกว่าควรจะอยู่ที่14เป็นต้นนะครับเพราะนอกเหนือจากนั้นแล้วเนี่ยทำไมค่าผู้หญิงถึงจะน้อยนิดนึงนะครับเพราะว่านอกจากเรื่องของฮอร์โมนแล้วเนี่ยผู้หญิงก็จะต้องมีการเสียประจำ
ครับ
เสียเลือดอีก
เดือนทุกเดือนทุกเดือนนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะมีน้อยกว่าเล็กน้อยนะครับ
อ๋อ ครับ
ต่อไปถึงเรื่องสาเหตุอีกอย่างหนึ่งก็คืออย่างเช่นถ้ามีมะเร็งกระจายไปที่ไขกระดูก
โอ้โห
มันก็เข้า
อันนี้เรื่องใหญ่เลย
มันก็เลย
ไปกินไขกระดูกซะทำให้กระดูกมันสร้างไม่ได้นะครับอันนี้เป็นสาเหตุใหญ่ๆของการสร้างน้อยนะครับ
ครับ
ครับ
ต่อไปก็คือการทำลายมากนะครับเม็ดเลือดแดงถ้าเกิดถูกทำลายมาก
คือโลหิตจางนี่ทำสร้างน้อยสร้างน้อยนี่มีสาเหตุย่อยเต็มเลยอ้าวทีนี้ทำลายมาก
ก็เช่นเดียวกันทำลายมากก็มีสาเหตุย่อยเต็มไปหมดเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็ถ้าเม็ดเลือดแดงมันออกมาและถูกทำลายเร็วจำนวนมันก็น้อยลง
ฮะ
ครับ
นะครับ
อืม
สาเหตุที่เจอบ่อยๆเลยของการถูกทำลายมากก็คือทาลัสซีเมียนั่นเองซีเมีย
เป็นโรคทางเลือดแต่ว่าอย่างนั้นเถอะ
อ๋อ
ซึ่งถ้าเกิดว่าทาลัสซีเมียนะครับหรือความผิดปกติของฮีโมโกลบินนะเพราะร่างกายเราเป็นโรคทางพันธุกรรมนะครับเม็ดเลือดแดงก็มีความผิดปกติก็ถูกทำลายเร็วโดยม้ามถ้ารูปร่างมันผิดปกติเนี่ยมันก็ไม่สามารถจะเล็ดลอดผ่านม้ามมาได้มันเหมือนมีตาข่ายอยู่ใช่
เป็นว่าทำลายมาก ครับ ฮะ เออ ยิ่งแบบยิ่งรูปร่าง ยิ่งแปลกประหลาดใหญ่เลย
ครับ มันก็จะเป็นใช่ไหมครับ
นี่เป็นหมอเป็นพาหะ
เป็นพาหะ
พาหะเพราะว่าเขาเป็นเม็ดเลือดเขาเป็นรูปร่างไหนที่เป็น
ทราบอยู่
เป็นโดนัท
แบบว่า
เป็
เป็นเป้า
นเป้านะครับเรียก
เป้า
target cell นะ
เป้า
โอ
ครับ ครับหรื
อืม
้
ออย่างที่พูดถึง SLE เมื่อกี้นี้นะครับ SLE เนี่ยครับเป็นโรคทางภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับ
ครับ
ครับ
อาจจะมีการสร้างภูมิคุ้มกันมากินทำลายเม็ดเลือดแดงของตัวเองใช่ครับ
กินตัวใช่ไหม กินตัวเองใช่ไหมคุณหมอฮะ
อืม
นะทำให้เกิดการอักเสบทั่วร่างกายนอกจากนั้นแล้วยังมีการทำลายเม็ดเลือดของตัวเอง
ฮะ อ๋อผมรู้แล้วคุณหมอ
โอ้
SLE ได้ยินโรคที่คุณพุ่มพวงใช่ไหม
ใช่ครับรู้สึกเป็นอย่างนั้นนะครับ
ใช่ไหมฮะ กินตัวเองไงเออ
อ๋อ
นะครับอันนี้คือการทำลายมากนะครับอย่างสุดท้ายที่ตรงไปมาเลยคือการเสียเลือดนะครับถ้าเสียเลือดอย่างรวดเร็วหรือว่าเสียเลือดอย่างช้าๆนะคือตรงไปตรงมาเราเสียเลือดออกไปแล้วเลือดเราก็น้อยลงนะครับ
เนี่ยนี่อืมครับ
สาเหตุที่ทำให้เป็นโรคโลหิตจางนั้นพอจะสรุปได้ดังนี้ครับ 1. เกิดจากไขกระดูกสร้างเม็ดเลือดแดงได้น้อย โดยมีได้จากหลายสาเหตุเช่นการขาดธาตุเหล็ก การติดเชื้อเรื้อรังของไขกระดูกโรคข้ออักเสบเรื้อรังโรคเกี่ยวกับต่อมไร้ท่อ การอักเสบของเนื้อเยื่อต่างๆ หรือแม้แต่มะเร็งแพร่กระจายไปที่ไขกระดูกเป็นต้นครับ 2. เกิดจากเม็ดเลือดแดงถูกทำลายมากผิดปกติเช่น โรคเลือดพันธุกรรมทาลัสซีเมียหรือโรค SLE ที่ภูมิคุ้มกันเกิดทำลายเม็ดเลือดตัวเองเป็นต้น 3. เกิดจากการเสียเลือดมาก จนทำให้มีเม็ดเลือดแดงและธาตุเหล็กไม่เพียงพอ เช่น อุบัติเหตุต่างๆ นั่นเองครับ
คนที่เขาบริจาคโลหิตแต่ที่เขาบอกบริจาคโลหิตอะ
ครับ
อย่างนั้นนะฮะเขาจะทำให้เขาโลหิตจางไหม
ถ้าเราบริจาคในเวลาที่เหมาะสมนะครับร่างกายเราก็สร้างเม็ดเลือดแดงมาทดแทนได้นะครับ
เราต้องบริจาคโลหิตในเวลาที่เหมาะสมนี่ประมาณ
สักเดือนหนึ่งครั้งหนึ่งเนี่ยพอได้ครับ
อ๋อเดือนละครั้ง
อ๋อเดือนละ
ครับครับ
อ๋อเดือนละครั้ง
ครั้งก็โอเค
ครับคราวนี้ถ้าคนเป็นโลหิตจางเนี่ยนะครับเขาก็
ฮะ
ครับ
ไม่ให้ไปบริจาคเลือดเพราะว่าของเราน้อยอยู่แล้วเราจะใจบุญมาให้เขามันก็ไม่ไหว
อ๋อไม่ได้
คุณหมอฮะแต่ทีนี้คนที่แบบเป็นโลหิตจางนี่มันจะมีอาการออกไหม
เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาชมกันต่อนะครับ ว่าคนที่เป็นโรคโลหิตจางนั้นจะมีอาการอย่างไรบ้าง สักครู่ครับ สนับสนุนโดยทุกๆเรื่องเราไม่ประนีประนอมเพื่อคุณภาพการรักษาโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ สมูทอีครีมดูแลริ้วรอยแผลเป็น
คุณหมอฮะแต่ทีนี้คนที่แบบเป็นโลหิตจางนี่มันจะมีอาการออกไหม
อาการของโลหิตจางนะครับบางทีมันจะเป็นอาการเล็กๆน้อยๆซึ่งเราอาจจะไม่สังเกตเห็นนะ
ครับ
ครับ
ครับโดยที่
โอ้อันนี้ต้องสังเกตนะสิ
บางคนดูหน้าซีดๆเห็นเพื่อนหน้าซีดๆเนี่ยอาจจะโลหิตจางได้นะครับ
ฮะ เหรอฮะ
หน้ามืดเป็นลมบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับออกกำลังกายแล้วเหนื่อยง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับ
อ้าว ฮะฮะฮะ
ใจสั่นบ่อยๆอย่างเงี้ยนะครับขี้หนาวอย่างเงี้ยนะครับ
ใจสั่น ครับ
คราวนี้ถ้ามันเป็นเยอะขึ้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับเนื่องจากที่ผมบอกแล้วว่าเม็ดเลือดแดงนี่ส่งออกซิเจนไปเลี้ยงอวัยวะต่างของร่างกาย
ฮะฮะ
ครับ
ทุกส่วนเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าโลหิตจางนานๆเข้าอวัยวะต่างๆของร่างกายก็ขาดออกซิเจนนะครับทำให้การทำงานของอวัยวะทุกอย่างเนี่ย
ครับ
อืม
มันเสื่อมไปหมดตั้งแต่สมอง
ครับ โอ้ย
นะครับหัวใจ
อืม
ไตตับปอดที่สำคัญหัวใจเนี่ยหัวใจต้องทำงานหนักขึ้นเป็นมากๆเลยนะครับถึงหัวใจวายตายได้นะครับ
นั่นไง
อาการของโรคโลหิตจางมีมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หน้าซีด หน้ามืดเป็นลมบ่อย เหนื่อยง่าย ใจสั่นบ่อยๆ ขี้หนาว และถ้าไม่รักษาก็จะส่งผลกับทุกอวัยวะ และอาจหัวใจวายตายได้เลยครับ
เรามาตรวจหาโลหิตจางเนี่ยสมมติเราตรวจร่างกายประจำปีเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าเขาจะตรวจอันนี้ด้วยไหมฮะว่าไอ้ร่างกายเรามีเม็ดเลือดอยู่เหมาะสมหรือไม่หรือ
ครับคือโดยทั่วไปตรวจร่างกายประจำปีเราตรวจนับเม็ดเลือดอยู่แล้วนะครับเป็นการตรวจ
ครับ
อ๋อ
นับเม็ดเลือดนะครับทั้งเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเกล็ดเลือดนะครับ
ฮะฮะ
ครับ
ในการดูโลหิตจางเราดูเม็ดเลือดแดงนะครับอันนี้จะเป็นส่วนหนึ่งของการตรวจร่างกายประจำปีอยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ซึ่งเราก็จะรู้ได้เลยว่ามันเริ่มมีโลหิตจางแล้วนะครับ
อ่ะเดี๋ยวงั้นเดี๋ยวเราไปลองกันดูไหมเพราะว่าจริงๆแล้วเราก็ตรวจร่างกายกันอยู่นะแต่ว่าเราไม่เคยถามคุณหมอเหมือนกันว่าเอ๊ะเม็ดเลือดเราจำนวนมากจำนวนน้อยไงเออใช่ไหมอ่ะ
ยังไงแล้วไปตรวจตัวจากตัว เป็นยังไง ตัวนี้ก็ไปเลือด
ตรวจเลือด
ครับตรวจเลือดครับ
ตัวเลือดใช่ไหมฮะ
อย่าดูดมามากนะครับเดี๋ยวจาง
โอ้โห
<laughs> ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับครับ
ครับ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 
เดี๋ยวไปก่อน
ทุก
เดี๋ยวเจอ
เดี๋ยวกลับ
อาทิตย์
กันครับ
มาครับ
ทุกอาทิตย์เลยตัวเลือดเนี่ยฮะคุณหมอ
เมื่อคุยกับคุณหมอเรียบร้อยแล้ว พิธีกรของเราก็จะต้องเข้ารับการเจาะเลือด เพื่อนำไปส่งตรวจกันละครับ
ใครก่อนใครก่อน ผมก่อนก็ได้ผมก่อนก็ได้มา เออทำไมอีกอะ
ผมก่อนผมเจาะก่อน
อ๋อเอามา เฮ้ยคุณกำมือแน่นๆนี่เลือดคุณไม่ไหล
แน่นแล้วเนี่ย
กำแน่นๆนี่พอกำแน่นๆปุ๊บเลือดวูบออกมาเลยตอนแรกกำไม่ค่อยแน่นนั้นเลือดไม่ค่อยออกแล้วฮะ หลอดที่สองเอาจะใช้กี่หลอดนะเนี่ย
3 หลอดค่ะ
ใช้ถึง3หลอดนะวันนี้ฮะใช้3หลอด กำแน่นๆนี่เลือดมันจะได้พุ่ง
แน่นแล้วอ่ะอย่าพูดดิมือมันสั่น
เลือดมันได้พุ่ง
แล้วก็มาถึงตาของคุณซูโม่กิ๊กกันบ้างครับ
เริ่มเจาะแล้ว
ยัง
ยัง
แม่คุณติ๊กกลิ่นสีของเราก็ยังคงกลัวไม่กล้ามองเหมือนเคยเลยครับ
ดูสิตาเนี่ยมอง
อะไรดูก็คุยกับท่านผู้ชมบอกคุณผู้ชมว่าการเจาะเลือดเนี่ยเป็นวิธีการเจาะเลือดเนี่ยมัน
เอาให้เห็นกันจะ
เห็นจะนี่ ปั๊บมาแล้ว
ยัง
ยัง เจาะเลือดเข้ามาปั๊บเห็นไหมเห็นไหม ได้มาแล้วหนึ่งเห็นไหมปั๊บ
กดเข้าไปปั๊บ
กดปึ๊บ
นี่ถ้านี่เพิ่มถ้าแบมันไม่ไหลใช่ไหม
แต่ถ้ากำด้วยต้องกำต้องกำ
นี่ถ้าแบไม่ไหลใช่ไหม เพิ่มพอกำปั๊บโอ้โหพุ่งเลยฮะพุ่ง โอเคขอบคุณครับเดี๋ยว
ดักกันเลยโอเคขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
รอฟังผลนะรอฟังผลไปครับ
ครับ ไป คุณหมอครับตรวจเรียบร้อยแล้วครับ
สวัสดีครับ ครับครับโอเคเนี่ยก็เดี๋ยวหมอจะให้ดูผลนะครับคือ
ครับ
พักกันสักครู่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาฟังผลการตรวจของทั้งคู่กันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง ครู่เดียวครับ
โอเคเนี่ยก็เดี๋ยวหมอจะให้ดูผลนะครับคือ
ครับ
นอกเหนือจากที่เราดูค่าทางห้องปฏิบัติการแล้วนะครับ คือหมอยังจะเอาตัวเลือดนะครับไปไถบนสไลด์ลองมาส่องดูกล้องจุลทรรศน์ด้วยเพื่อดูรูปร่างหน้าตาของเม็ดเลือด
ครับ น
ครับ
นะครับว่าเป็นยังไง
ี่ของผมเลยครับคุณหมอฮะเกียรติกิจเจริญ
ครับอันนี้ของคุณกิ๊กนะครับไอ้เม็ดเลือดขาวปกตินะครับของ
ครับ อย่างกับเชื้อโรค
คุณกิ๊กนะครับจุดเล็กๆม่วงๆนี่เป็นเกล็ดเลือดนะครับซึ่งนี่คือลักษณะของเลือดที่ดูแล้วปกตินะครับ
ครับ
คุณหมอไอ้เกล็ดเลือดนี้ทำไว้ทำให้เลือดแข็งตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับวันนี้เราดูเม็ดเลือดแดงเป็นหลักนะครับก็ถือว่าใช้ได้หน้าตาเนี่ยปกติดีนะครับไม่ผิดปกติอะไรนะค่รับ
ครับครับ หน้าตาไม อัปลักษณ์อะไร
ครับผมนะครับอันนี้ก็ดูสวยดีนะครับเม็ดเลือดแดงกลมดีครับกลมเลยครับนะครับไม่มีลักษณะของเม็ดเลือดที่ผิดปกติอะไรนะครับโอ
ไม่นั่น
เอาละมาผมละนี่ไงเบี้ยวเลย
เค
ธนรงค์
นะครับอันนี้ของ
นี่ไง ทีนี้คุณเป็นลูกเป้านี่ไง
ของคุณติ๊กนะครับ
นี่ไงเป้านี่ไง
อันนี้ก็คือลักษณะของเม็ดเลือดแดงที่ผิดปกตินะครับ
ครับ
อันนี้บ่งบอกถึงว่าเป็นลักษณะของ
เกินไป
ความผิดปกติของฮีโมโกลบินนะครับทางพันธุกรรมนะครับซึ่งเมื่อฮีโมโกลบินที่ผิดปกตินะครับรูปร่างหน้าตามันก็จะผิดปกติทำให้
โอ้เหรอฮะ มันจะเพี้ยนไปอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
เม็ดเลือดแดงที่ออกมาเนี่ยมีหน้าตาผิดปกตินะครับมันก็มีอย่างเบาและอย่างแรงนะครับ
นั่นไง อ๋อ
โชคดีที่คุณติ๊กเนี่ยเป็นแบ่งเบา
โอ้
นะครับ
ค่อยยังสั่ว
ครับซึ่งโชคดีคือว่าแบบนี้เนี่ยมันไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ
อ๋อฮะ
อาจจะมีโลหิตจางเล็กน้อยนะครับซึ่งถือว่าอยู่ในเกณฑ์ก็ยอมรับได้นะครับ
ครับ โอเคครับครับ
นอกนั้นเรายังตรวจระดับของธาตุเหล็กสะสมในร่างกายด้วยนะซึ่งทั้งสองท่านเนี่ยระดับธาตุเหล็กสะสมอยู่ในเกณฑ์ปกติ
ครับ
ถ้าคนเป็นโลหิตจางนี่รักษาได้ไหมฮะ
ถ้าเราหาสาเหตุพบนะครับและสาเหตุนั้นรักษาได้เราก็สามารถที่จะรักษาได้อย่างเช่นถ้าเรามีแผลในกระเพาะอาหารหรือมีมะเร็งในลำไส้พวกนี้มันทำให้มีการเสียธาตุเหล็กไปทุกวันทุกวันทำให้เกิดการขาดธาตุเหล็กนะครับ
อ๋อฮะ
ครับครับ
หรือถ้าเกิดว่าเราไม่มีสาเหตุพวกนั้นนะครับเป็นเพราะว่าเราทานอาหารธาตุเหล็กน้อยนะครับหรือว่าเราเสียเลือดไปนะครับอย่าง
ครับ
ผู้หญิงคลอดลูกเสียเลือดมากนะครับมีประจำเดือนนะครับแล้วทานธาตุเหล็กไปไม่เพียงพอพวกนี้เราก็ทานวิตามินธาตุเหล็กประมาณ6เดือนเนี่ยนะครับทุกอย่างก็จะเป็นปกติแล้วนะครับครับก็สามารถรักษาได้ง่ายๆเลยนะครับคราวนี้ถ้าเป็นโรคอื่นๆเนี่ยก็ต้องรักษาไปตามสาเหตุนะครับมีทั้งรักษาง่ายรักษายากนะขึ้นอยู่กับว่าเป็นอะไรคงต้องหลักสำคัญคือต้องหาสาเหตุก่อนนะครับ
ครับ อ๋อเหรอครับอ๋อ ครับครับ ครับ ครับครับ
ขอแนะนำอีกอย่างหนึ่งในคนที่ตั้งครรภ์นะครับ
ครับครับ อ่า
ทำไมฮะ
คนตั้งครรภ์เนี่ยควรจะตรวจนิดนึงนะครับเพราะว่า ถ้าเราพบเรื่องของโลหิตจางในคนตั้งครรภ์ส่วนใหญ่จะเกิดจากการขาดธาตุเหล็กนะครับ
ครับ
ครับ
เราก็ต้องรักษาไม่อย่างนั้นก็ทำให้การตั้งครรภ์อาจจะมีผลข้างเคียงอย่างอื่นๆได้หลายๆอย่างตามมาเพราะฉะนั้นเวลาตั้งครรภ์เนี่ยก็คงต้องตรวจเลือดนะครับว่ามีโลหิตจางหรือเปล่านะครับ
ครับ
ก็จะได้ให้วิตามินเสริมอะไรไว้ให้เพียงพอครับ
มันเพราะอะไรเพราะเขาต้องเอาเลือดไปเลี้ยงเด็กด้วยหรือเปล่าหรือว่าไงฮะ
เพราะว่าก็จะมี สารน้ำในร่างกายเพิ่มขึ้นนะครับ
อ๋
อ๋อ
ครับ
อมีหน้าคนตั้ง
อาจจะดูบวมๆนิดนึงนะครับ
คนตั้งท้องก็ดึงบวม
อ่าบวม
ครับก็เลย
ๆนะ
บวม
ทำให้ ความเข้มข้นของเลือดเนี่ยมันน้อยลงไปนิดนึงนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะท่านผู้ชมครับวิธีการก็คืออย่างที่คุณหมอบอกทานอาหารให้ครบนะให้ถูกวิธีนะฮะผักใบเขียวที่ทานเข้าไปน้องๆนะดูรายการอยู่
ครับ ครับ ครับ
เด็กๆนะ
บางที เด็กๆก็ไม่ชอบทานเลยผักเนี่ยนะคุณหมอ
ไม่ชอบทานผักเนี่ย
ครับผัก
นะฮะ
อันนี้สำคัญ
ใบเขียวนะครับ เนื้อแดงก็ต้องทานตับก็ต้องทานว่ามีเหล็กเยอะนะครับ
เนื้อ
ครับครับ
ครับ
นะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนะฮ
ครับ
ครับ
ะคุณนายแพทย์หฤทธิ์สุวรรณรัศมีครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับผม
ไปไป เลือดจาง
แค่นี้เองนะฮะท่านผู้ชมครับ
เลยรู้เรื่องเลย รู้เรื่องหมด
แต่จริงๆแล้วอย่างที่คุณหมอพูดนะฟังคุณหมอพูดแสดงว่าโลหิตจางนี่มันอาจจะเป็นต้นเหตุเล็กๆของโรคอื่นๆอีกหลายโรค
อ่า อ่า ใช่จริง
เวลา อะไร
สงสัยอ่ะ
สงสัยเรื่องอะไรอีกแล้ว
นี่ไง สงสัยเป็นโรคโลหิตสามจางอ่ะ เนี่ย
โลหิตสามจางอะไรบ้างมันเขียวเหลืองนี่ไม่เกี่ยวแล้ว
แล้วนี่ไง นี่เขียวเหลืองชมพูเลยอ่ะ
นี่เนี่ยเอานิ้วไป จุ่มสีเล่นแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
เนี่ยจุ่มที่ไหนบ้า
เฮ้ยน้อง ว่างมากใช่ป่ะ
เดี๋ยวพี่เป็นไงครับ
ช่างทาสีนี่ไง
อุ้ยเอาแล้ว
เฮ้ย เอานิ้วจุ่มสีเล่นเนี่ยว่างมากใช่ไหม
เปล่าครับพี่
ฮะ
พี่ติ๊กกินสีพี่จะไม่ได้เหรอฮะ
ได้กินสีครับ
ไอ้กลิ่นสีใช่ไหมชอบสีชอบสี
ครับครับครับ ชอบ
ครับพี่ชอบสี
ครับ
ชอบสีชอบจุ่มสีเล่นชอบจุ่มสีเล่น
artist ฮะพี่เขาเป็น artist ใช่ครับ
ใช่พี่
เอาไป
อุ้ย
เอาไป
อุ้ยหัวแดง
นะชอบไหมกลิ่นสี
อุ้ยหัวแดงอุ้ยชอบ
ชอบไหมเอาอีกไหม
เฮ้ยไม่ช่วยอะไรเลยเหรอเนี่ยทาเถอะ
เอาอีกไหม อ่ะ แก
ผมลาก่อนนะครับท่านผู้ชมสวัสดีครับ
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
อะไร
กินสีอ่ะชอบไหมอ่ะสีอ่ะ
มีสีอันนี้มีสามสีเลย
เอ้ย
มี
เอาเลยอ่ะ
จะ
ตะลุย ตะลุย ตะลุยโรงหมอ